Who in GOT7 is cut?
Is cut?
Yeah.
Like buff? Like, or like, what do you mean?
Who in GOT7 is cut?
คือพิธีกรถามว่า Who in GOT7 is cut นะคะทุกคนค่ะคำว่า cut ปกติมันแปลว่าตัดใช่ไหม ถ้าเป็นสแลงเนี่ย มันจะหมายถึงผู้ชายที่แบบมีกล้ามเนื้อ muscular อย่างเงี้ยนะคะ แต่ถามว่าทำไมมาร์คต้วนต้องหัวเราะล่ะ เพราะคำว่า cut ดันมีความหมายหนึ่งนะคะแรกๆมาร์คต้วนก็แบบหมายถึง buff หล่อหมายถึงแบบว่า physically attractive แบบว่าหุ่นดี แบบว่ามี muscular อย่างนี้หรือเปล่า แบบ buff หรือเปล่า แต่ว่ามาร์คต้วนหัวเราะใช่ไหมมองตาพี่ก็หัวเราะ เพราะไอ้คำว่า cut ตรงเนี้ยมันแปลว่าขลิบได้ด้วยค่ะ ฉะนั้นทุกคนค่ะประโยคแรกเลย Who in GOT7 is cut ใครใน GOT7 ที่ขลิบบ้างนะคะ เออ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะทุกคนยังไงใครรู้เป็นแฟนคลับ GOT7 นะคะ คอมเมนต์มา